สวัสดีครับวันนี้เราก็ส่งของกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ลูกค้าเนี่ยจังจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสั่งน้ำยางพารานะครับจำนวนหนึ่งถังนะครับยี่สิบลิตรนะครับ เป็นน้ำยางใสนะครับสำหรับชุบ กบยางโดยเฉพาะเลยนะครับน้ำยางใสเนี่ยถูกผสมมากับเคมีพวก สำหรับยืดหยุ่น แล้วก็ทนความร้อนได้สูงๆนะครับ เป็นน้ำยางพาราที่ใช้สำหรับทำกบยางโดยเฉพาะเลยนะครับ น้ำยางตัวใหม่ของเรานะครับเข้ามาแล้วนะครับ มีคุณสมบัติพิเศษนะครับก็คือ การเชื้อรานะครับการเชื้อราแล้ว ไม่หดตัวด้วยนะครับ เปอร์เซ็นต์ของการหดตัวเนี่ยไม่มีเลยนะครับแล้วก็ เป็นน้ำยางที่สามารถกันเชื้อราได้นะครับ เพราะว่ากบยางบ้านเราเนี่ย มันใช้สำหรับตกปลานะครับ ฉะนั้นเวลาเราตกปลาเนี่ย ยางพาราเนี่ยจะต้องโดนน้ำนะครับเมื่อโดนน้ำแล้วเนี่ยยางพาราทั่วไปเนี่ย เมื่อโดนน้ำไประยะหนึ่งเนี่ยจะมี ราขึ้นนะครับมีลักษณะเป็นคล้ายๆราแต่ยางพาราของเราเนี่ยของใหม่เนี่ยนะครับที่เข้ามาแล้วเนี่ย มีส่วนผสมของ สารกันเชื้อราไม่มีเชื้อราขึ้นแน่นอนนะครับแล้วส่วนผสมอย่างอื่นเนี่ยพวก ไม่หดตัวยืดหยุ่นได้สูงนะครับเด้งนะครับสีสด ก็ยังมีเหมือนเดิม <coughs> นะครับ ตอนนี้ยางพาราของเราเนี่ยขายอยู่ลิตรละสองร้อยห้า สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองลิตรเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับ ท่านใดนะครับที่ต้องการน้ำยางพารานะครับสำหรับทำกบยางก็ติดต่อกันมาได้เลยนะครับ วันนี้เราส่งหลายอย่างนะครับก็จะมี มีสีนะครับ อันนี้เป็นสีสำหรับทำกบยางโดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นสีเหลืองสะท้อนแสงนะครับ ถ้าเป็นขวดหนึ่งร้อยซีซีเนี่ยอยู่ที่ขวดละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผสมกับยางพาราเนี่ยแล้วสามารถอยู่ได้เนี่ยนานมากครับ อยู่ได้เป็นเดือนไม่เสียนะฮะมันต่างจาก สี ทั่วไปตรงที่ว่า สีที่เอามาทำกบยางทั่วไปเนี่ย เวลาผสมกับยางพาราแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณแค่วันถึงสองวันนะครับแต่ของเราเนี่ยอยู่ได้เป็นเดือนนะครับไม่เสียอันนี้เป็นสี สะท้อนแสงสีเหลืองนะครับ อนอกจากสีแล้วเนี่ยเราก็ยังจะมีตัวเบสนะครับที่ลูกค้าสั่งพ่วงไปด้วยนะครับ ตัวเบสของเราเนี่ยก็จะมีหลายยี่ห้อเลยนะครับก็จะเป็นพวก เอส เอ็น เอส Owner นะครับ Copy สิบสาม นะครับ V b a d นะครับ มีให้เลือกคัดสรร หลายยี่ห้อหลายเกรดนะครับ มีตั้งแต่ตัวละประมาณสามบาทสี่บาทห้าบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทนะครับ นอกจากตัวเบ็ดแล้วเนี่ยเราก็จะมีพวกสปิดลิงนะครับสำหรับทำกบยางนะครับลูกหมุนนะครับ สุดท้ายนะครับอันนี้เป็นตะกั่วนะครับ ตะกั่วสำหรับถ่วงกบเลื้อยนะครับ ฮะ เป็นคล้ายๆตะกั่วกระดุมนะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ สองจุดแปด ถึง สาม กรัมนะครับ ตัวนี้ฮะ ท่านใดที่เอาไปทำกบเลื้อยนะครับถ่วงตรงตูดนะฮะ กบเลื้อยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถุงละประมาณ สองร้อยเมตรนะครับลูกค้าสั่งห้าร้อยนะฮะ ก็ฝาก Facebook ไว้ด้วยนะครับ Facebook นำโชคนาคแย้มนะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการพวก อุปกรณ์ตกปลานะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ